เด็กเยอะนะคะทุกท่านค่ะ เด็กเยอะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ มาเที่ยวสวนสนุกกับตัวเล็กนะคะ ก็โน่นเข้าไปขี่อันกลัวๆโน่นมิย่าไม่ได้ไปนะคะ รอลูกอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอนิดหน่อยนะคะ ก็จะมาฝากเพื่อนๆเนาะ ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยค่ะ เห็นไหม เวียนจิ อากาศร้อน สวัสดีค่ะ <laughs> ฝั่งนี้ด้วย ไปนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วโน่นไง โอ้โห โน่นไง ตัวเล็กไปแล้ว ไปแล้ว ตัวเล็กไปแล้ว ขึ้นสีเหลืองไปแล้วตัวเล็ก โอ้ย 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 จะร้องไห้หรือเปล่าเนี่ย ไปโน่นแล้ว ตัวเล็กไปโน่นแล้ว ไปโน่นแล้ว เอ้ย เป็นห่วงลูกนะเนี่ย เขานั่งกันสามคนนะคะ โอ้ย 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 เออ เสียวแทน บายบายลูก โอ้ย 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 เสียง อ๋อ โอ้ย ไป โอ้ รถไฟตีลังกาอีกอันนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็จะเป็นอันเสียวที่สุดเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่แหละ โอ้ย ค่อยจะเป็นห่วงลูกค่อยเด้ <laughs> เดี๋ยวต้องตีลังกาตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 ตีไปโน่น แล้วก็ขึ้นไปโน่น โน่น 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 แล้วก็มานี่ โอ้ย เสียว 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 เออ ก็เล่นให้สนุกนะลูกนะ ข้างล่างก็เสียว ข้างบนก็เสียว โอ้ย เมียใครวะเนี่ย แพะ เมียใครเอ่ยเมียใครมาถึงญี่ปุ่นเลย <laughs> โอ้ย แพะจ๋าแพะจ๋าเป๊ะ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  ต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยในญี่ปุ่น <laughs> โอ้ยค่อยละสงสารเนี่ยถ้าหน้าหนาวเนี่ยน้องเขาจะตายนะคะทางเนี้ย นี่มันรู้สึกว่ามีหมูนะคะหมูอะไรหมูป่าเหรอเนี่ย หมูอุดอุดหมูป่าหรือเปล่าเนี่ยเอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ข่าวว่า แม่ใครไปเลี้ยงหมูนะ เลี้ยงหมูมันก็ลำบากนะเว้ยดูสิดูสิ ถ้าเลี้ยงหมูเราก็ต้องทำความสะอาดให้เขานะเนี่ยเห็นไหม อืมเหม็นกิ๊บเป๋งเลย โน่นก็มีน้องไก่อยู่ในคอกนะคะน้องไก่ในคอก เสียงเขาขันอยู่นะเมื่อตะกี้เนี่ย ค่อยเหม็นขี้หมูเออ เห็นไหมเลี้ยงหมูทรมานนะเว้ยขี้หมูเหม็นนะ เออ เนี่ย ยืนอยู่แป๊บเดียวก็เหม็นหายใจไม่ออกเลยเนี่ย กุ๊ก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 ฮอละ ฮอละกุ๊ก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  กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊กคุยกับไก่คุยกับไก่กุ๊ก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  เห็นไหมมามาอยู่กันนะ โอ้ดูสิเขาเขากระโดดห้อยตรงเตงนะคนนั่นน่ะน่ะดูสิคอยกระเสียวแทนแทนเขานะคะ เอ้ยไม่กลัวกันเนอะสวย นี่ไงคะเอ่อที่แถวบ้านนอกเขาก็มีเล่นเกมนะคะ เล่นเกมแล้วก็หยอดกระป๋องทักจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็ได้ตุ๊กตาอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกับตักไข่นะคะ เล่นเกมเหมือนกับตักไข่นั่นแหละ อืมเขาก็มีกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม ที่ก็ตู้เนี่ย แต่เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับมือคน แต่เขามีตู้เหมือนกับเอ่อ หยอดเข้าไปแล้วก็เล่นอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เออ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะ เกมเล่นนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีตู้หยอดตังค์หยอดเสร็จแล้วก็ เล่นนะคะ เล่นได้อะไรแล้วก็ ได้เบอร์อะไรเราก็ได้ไอ้นั่นเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้อะไรเนี่ยสวยสวย ดอกจริงนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอมนะเนี่ย สวยมากเลย